มาแล้วค่ะ ใครอยากได้กล้วยน้ำว้าต้ม เนื้อหนึบหวานอร่อย ไม่ดำไม่คล้ำ ต้องมาดูคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้เอ๋จะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆในการต้มกล้วยน้ำว้าให้อร่อยลงตัว ทำตามได้แน่นอนค่ะ การเลือกกล้วยน้ำว้าสำหรับนำมาต้มให้อร่อย เนื้อหนึบไม่เละ มีเคล็ดลับง่ายๆ เลือกกล้วยห่าม กล้วยในระยะนี้มีรสชาติหวานกำลังดีค่ะ เมื่อนำไปต้ม เนื้อจะหนึบไม่เละ และไม่ฝาด กล้วยที่เปลือกยังเขียวสนิทมักจะมียางเยอะ และมีรสชาติฝาด เมื่อนำมาต้มจะไม่อร่อยค่ะ หลีกเลี่ยงกล้วยสุกงอม กล้วยที่เปลือกมีสีเหลืองจัดหรือมีจุดดำเยอะ แสดงว่าสุกมากแล้วค่ะ เมื่อนำมาต้มเนื้อจะเละ ไม่เป็นรูปทรง และอาจจะหวานเลี่ยนเกินไปค่ะ เลือกกล้วยน้ำว้าที่เปลือกสีเขียวปนเหลือง ผิวเนียนเรียบ ผลแน่น ไม่ช้ำ นี่แหละค่ะ กล้วยที่เหมาะกับการนำมาต้มที่สุด รับรองว่าได้กล้วยต้ม เนื้อหนึบหวานอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ วิธีทำ เริ่มจากล้างกล้วยน้ำว้าให้สะอาดทั้งหวีเลยนะ ค่อยๆตัดกล้วยออกนะคะ ออกจากหวี ระวังมือด้วยค่ะ เอาตรงนี้ออกด้วยนะคะ ล้างกล้วยน้ำว้าให้สะอาด ใส่เกลือลงไปค่ะ ล้างกล้วยด้วยเกลือค่ะ เพื่อไม่ให้กล้วยดำเวลาต้มค่ะ แช่ประมาณ 5-10 นาที วิธีนี้ช่วยไม่ให้กล้วยดำค่ะ บีบมะนาวลงเล็กน้อยค่ะ ถ้ากล้วยปริมาณเยอะสามารถเพิ่มได้นะคะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เราต้องดูปริมาณกล้วยของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ความหวานละลายไปกับน้ำค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากนะคะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอม ปิดฝาด้วยค่ะ เพื่อให้น้ำเราเดือดเร็วค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ค่อยๆใส่กล้วยลงไปค่ะ ต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ ค่อยๆนำกล้วยน้ำว้าที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำให้พอท่วมกล้วยพอค่ะ เดี๋ยวจะต้มกล้วยประมาณ 10-15 นาทีค่ะ จนกล้วยปริออกนะคะ เดี๋ยวปิดฝาแง้มๆไว้นะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆของกล้วยเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเปิดฝาดูนะคะ อุ๊ย ปริแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เห็นไหมคะ กล้วยเขาเริ่มปริแตกแล้วค่ะ กลิ่นหอมชัดเจนขึ้นแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำกล้วยที่ต้มนะคะ ลงไปนอกน้ำเย็นจัดเลยค่ะ เดี๋ยวจะนำกล้วยไปนึ่งนะคะ วิธีนึ่งสามารถเก็บกล้วยไว้กินนานด้วย ทำให้กล้วยของเราหนึบขึ้นค่ะ ไปเลยค่ะ จากที่ต้มและนอกน้ำเย็นแล้วนะคะ เพื่อไล่ความชื้นออกค่ะ ถ้าใครมีซึ้งก็สามารถใช้ซึ้งได้นะคะ แต่วันนี้เอจะใช้หวดค่ะ ปิดฝาสักพักค่ะ นึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ ไอน้ำจะช่วยให้เนื้อกล้วยของเรานุ่มฟูละมุนลิ้นมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็นึ่งกล้วยได้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ไล่ความชื้นของกล้วยออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวนำออกไปพักให้เย็นนะคะ เดี๋ยวจะเทกล้วยนะคะ ผึ่งให้เย็นก่อนค่ะ แล้วค่อยนำมาปอก สามารถผึ่งพัดลมได้เลยค่ะ ตอนนี้กล้วยหอมมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้กล้วยก็เย็นแล้วนะคะ เตรียมปอกกล้วยชิมความอร่อยกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปอกกล้วยจะร่อนออกง่ายมากเลยค่ะ แถมแห้งด้วยค่ะ ไม่มีความชื้น สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะ เดี๋ยวจะปอกกล้วยให้หมดก่อนนะคะ ถ้าใครจะทำขายก็ใช้วิธีนึ่งได้นะคะ หลังจากการต้มแล้วกล้วยแห้งค่ะ ไม่แฉะนะคะ เป็นไงบ้างกันคะทุกคน วิธีต้มกล้วยน้ำว้าที่เอ๋นำมาฝากกันในวันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าทุกคนจะลองนำเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปทำตามกันดูนะคะ รับรองว่ากล้วยน้ำว้าต้มเนื้อหนึบหวานอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ จะทานเปล่าหรือจะทานคู่กับน้ำกะทิมะพร้าวขูดก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปอร่อย และเคล็ดลับดีๆ จากช่องเอ๋เข้าครัวในครั้งหน้าค่ะ มีคำถามหรืออยากทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย